สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Hunty Zombie กันอีกเช่นเคย แล้วก็ในตอนนี้ก็ได้มีอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ จริงๆมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่เพิ่งมาเล่นวันนี้ <laughs> โอเค ช่างมัน ไหนดูหน่อยซิ ก็จะเป็นในส่วนของ part ที่ 2 นะ หรือเอาง่ายๆ ตอนนี้ตัวเกมเป็นเวอร์ชัน3 แล้ว ก็จะมีนู่นนี่นั่นอย่างที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละ แต่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่า รายละเอียดนะครับ สิ่งที่เขามีการเพิ่มเข้ามาก็คือ map ใหม่ก็จะเป็น map สวนสนุกอะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็อาวุธใหม่ด้วยกันนะ โอ้โหก็จะมีอยู่ 2 อาวุธด้วยกันอย่างที่บอก ก็จะเป็นที่มันเป็นกรรไกรอะครับ แล้วก็เป็นถุงมือกรงเล็บอะไรพวกนั้น แถมเขาเขียนว่าเป็นซอมบี้ด้วยนะ เป็นถุงมือกรงเล็บซอมบี้ซะด้วยแหมอันนี้น่าสนใจ แล้วก็ซอมบี้ใหม่ตัวตลกนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูกัน ก็น่าจะเป็นตัวกรงเล็บอะไรนั่นแหละ แล้วก็ new boss ใหม่ 2 ตัว ใช่ไหม2ตัวใช่ไหม ก็มีท่อระบายน้ำแล้วก็ตัวตลก ท่อระบายน้ำเหรอ หมายถึงที่อยู่ใน map ท่อระบายน้ำใช่ไหม <laughs> นั่นดิ น่าจะเป็นตัวที่อยู่ในท่อระบายน้ำนะ แล้วก็มีตัวตลกเพิ่มขึ้นมา ตัวตลกนี้ก็ใน map สวนสนุกนั่นแหละ มาดูในหมวดของ cosmetic กันบ้างดีกว่านะ อันนี้เพิ่มค่อนข้างเยอะมากๆ แถมดีด้วยนะ ไอ้เรื่อง cosmetic เนี่ยผมแนะนำมากๆ มันช่วยได้เยอะเลย แต่สิ่งที่ต้องแลกมาด้วยเนี่ยก็คือเล่นนานมากๆ นานจัดจริงๆเลย cosmetic ก็มีเพิ่มประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะแก้ไขในเรื่องของ การซื้อขายตามประเทศต่างๆ แล้วก็ทำให้ซอมบี้stack damage หมายถึง <laughs> ผมจะอธิบายยังไงดี หมายถึงการทับถมของ damage ป่ะ ช่างมัน มาดูในส่วนนี้ดีกว่านะครับ remake ในส่วนของอาวุธคาตานะครับ ที่เป็น skill ที่ 3 skill ที่ 3 ก็ skill ตัว C มั้งนะ ถ้าเรียงตามแบบซ้ายไปขวา skill C จะเป็น skill ที่ 3 แล้วก็มาดูในส่วนของ bug fix กันดีกว่านะครับ อันนี้ผมอยากให้แก้ในเรื่องที่ ก็คือ cosmetic นั่นแหละ เวลาใส่เข้าไปมันไม่ใส่ให้นะ มาดูกันว่าเขาจะแก้ให้ไหมในนี้เขาเขียนมีการแก้ของ Dual Gun นะครับ ที่เป็นเอฟเฟกต์ภายในเกม แล้วก็แก้ในเรื่องของ cosmetic นะครับ ที่มันไม่โชว์ขึ้น โอเค ดีมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันโอ้โหมันกว่าจะโชว์นี่มันโชว์ยากมากนะ มันเป็น bug นะทุกๆคน แล้วก็แก้ไข bug นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมาย อ่ะ ก็มีประมาณนี้ เอาเป็นว่ามาดูในส่วนของ craft ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าในนี้ก็จะเป็น cosmetic ต่างๆ นี่ครับทุกๆคน โคตรเยอะเลย ก็มาดูกันได้นะ อันที่สูงสุดก็คืออันนี้แหละ เป็นหน้ากาก comedy ใช้เงินตั้งล้านหนึ่งอะทุกๆคน แต่ดีนะ ดี ก็จะบวก speed อยู่ที่ 2% แล้วก็บวก speed attack อีก 10%ด้วยกันใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เลือดนะครับ อีก 40 แล้วก็ damage อีก 5 โอ้ตัวเกมนี่เล่นง่ายขึ้นมากๆแล้วนะ เอาจริงๆ ไหนขอดูหน่อยสิ ในส่วนของ craft ก็จะมี มันเยอะมากอะผมไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งยังไงนะ อย่างเช่นหมวกก็จะแบ่งเป็นหมวกหรือ ช่างมันแล้วกันนะ ตอนนี้ผมยังไม่มีไอเทมที่มันซ้ำกันเท่าไหร่ แต่คิดว่าก็น่าจะใส่ได้เยอะอยู่พอสมควรนั่นแหละ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของ Material นี้ก็จะมีการเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็จะมีเหรียญเก่าที่เห็นตรงนี้นะ แล้วก็มีหมีในเกมด้วยเหรอ <laughs> แล้วก็มีเซลล์วันนี้นะที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่ ขอดูอันอื่นหน่อยสิ อันอื่นก็จะมี candy เข้ามา น่าจะเป็น จำพวกใน map ใหม่ทั้งหมดเลยมั้งที่มีการเพิ่มเข้ามาเนี่ย ที่เป็น map สวนสนุกนะ ต้องไปดูกัน เอาเป็นว่าของ craft นี่ก็อีกนานครับ เพราะมันเยอะจริงๆ นั่งฟาร์มกันแบบตาเปียกตาแฉะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของอาวุธอีเวนต์นี้ก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ใครเก็บไม่ทันก็คือไม่ได้เลย หาจากนี้ไม่ได้แล้วนั่นเอง จนกว่าผู้สร้างเขาจะนำมันกลับมาแค่นั้นเลย ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้อาวุธใหม่ทั้ง2ชิ้นเนี่ยต้องสุ่มเอาเท่านั้น โดยจะมีใน ระดับ mythic อันหนึ่งนะ แล้วก็ระดับมี legendary อันหนึ่ง ก็จะเป็นกรงเล็บซอมบี้นะที่อยู่ใน legendary แล้วก็ mythic ก็จะเป็นกรรไกรนั่นเอง ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ ลองเอามาสักอันแล้วกัน เอาเป็นกรรไกรเนาะ ผมก็จะเอามาแทนที่เคียวไปก่อน คือผมแทนได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงว่า buff จะหาย เพราะว่าอาวุธพวกนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธ limited เนาะ สามารถโอนย้ายนู่นนี่นั่นได้ตลอด buff ก็จะไม่หายนั่นเอง ก็เลยไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไป reroll buff ใหม่เอามาในส่วนของspin ใส่รุ้งก็เท่าเดิมนะ อยู่ที่ 3% จัดมาได้เลยครับผม ก็สุ่มจนกว่าจะได้แล้วกัน โอ้โห <laughs> เอ้ยทำไมมันออกยากขึ้นเนี่ย ออก mythic แค่อันเดียวเองนะตะกี้นี้ เป็น Great Sword แล้วผมก็ได้ถุงมือกรงเล็บซอมบี้อันนี้มาเยอะมากๆ เอาไงดี แต่ว่าดันตรงนี้เนี่ยมันใกล้ 50 แล้วแฮะ มันหมายความว่าไง งั้นผมลองกดไปให้ถึงเลยแล้วกันนะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรไม่เคยได้ เอ้า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ผมนึกว่าการันตี mythic แล้วทำไมดันทำไมอะ <laughs> มีทำไม เออ ช่างมัน โอเค โอ้ย กว่าจะได้ <laughs> โอ้โห ยากมาก เอ้ย มันออกยากขึ้นมากๆนะทุกคนอันนี้ โอ้โห ดีนะที่ฟาร์ม spin มาค่อนข้างเยอะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจฟาร์มด้วยมันได้เองจากการในการเล่น เออ โอ้โห ได้ยากจริงๆ อ่ะ ล็อกไว้ก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวพลาดไปกดขึ้นมานี่ซวย กว่าจะได้นะ เอาละหน้าตาของกรรไกรก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นในด่านใหม่ด้วยนั่นแหละ แต่ก่อนไปมา reroll เพิ่ม buff กันสักเล็กน้อยนะ ในส่วนของ ที่เป็นอาวุธไม่ใช่ limited เนี่ย ที่ต้องสุ่มเอาอะเนาะ ผมจะไม่เน้นอันที่มันหายากๆแล้วกัน จะเน้นอันที่มัน เนี่ยแค่เป็นระดับ 3 ก็พอครับ power agility focus อะไรพวกเนี้ยไม่ต้อง <laughs> หนักหนามากมาย เดี๋ยววันไหนที่ต้องเอามาแทนที่เดี๋ยวมันจะเสียดายเอา ก็เดี๋ยวผมนั่ง reroll ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค ได้โฟกัสมานะครับ ก็จะเป็น skill damage ประมาณนี้ก็พอ ไม่ต้องเยอะแยะมากมาย มาครับ วันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายเกี่ยวกับทุกอย่างนะ วันนี้หลักๆเลยก็จะมาเล่นด่านใหม่ก็เท่านั้น แล้วก็อาวุธใหม่อีกสักเล็กน้อย เดี๋ยวผมค่อยเจาะลึกเรื่องอาวุธอีกที ความยากก็ nightmare ไปเลย let's go จัดไป ไหนดูสิ อันนี้บอกตรงๆนะครับ ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ด่านนี้เนี่ย อันนี้คือครั้งแรกเลยว่าจะมา first time แบบพร้อมกับทุกๆคน ว่าแต่ผมปรับกราฟิกสุดปะเนี่ย ก็สุดนี่หว่า <laughs> เหมือนไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะเงาหรือหมอกในตัวเกมด่านนี้ เอามา ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูการโจมตีกันก่อนแล้วกัน ลองโจมตีดูนะครับ โอ้ ก็โจมตีในลักษณะวงกว้างนะ ก็คือรอบตัวเรานั่นแหละ แต่ว่าโจมตีครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นโจมตีไปด้านหน้าแบบนี้เลย โอ้แต่ว่าเอฟเฟกต์สีสวยมากนะ ผมชอบมากสีแบบเนี้ย สีเขียวๆสว่าง มันเท่ เท่มากผมชอบสีแบบนี้ เอาละมาดูที่ skill แรกกันดีกว่าก็คือ skill ตัว Z นั่นเอง ลองกดไปสิ อ๋อ เป็นการตัดโดยใช้กรรไกรตัดไปด้านหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเอง โอ้แต่ว่า cooldown เหมือนจะเร็วนะตะกี้นี้ อีกทีดิ เอ้ย cooldown เร็วจัดทุกคนอุ้ยดีดีอันนี้ดี ขอดู skill ตัว X หน่อยสิ โอ้มีการโยนกรรไกรไปด้านหน้าด้วยนะ และเหมือนว่า skill นี้ก็จะเป็นการพุ่งโดยที่เราสามารถบังคับทิศทางได้ แต่ตะกี้นี้ไม่ได้กดนะ เดี๋ยวค่อยอีกที ขอดู skill ตัว C กันดีกว่านะ skill ที่ 3 กดไป เป็นการกระโดดนะครับ แล้วก็โจมตีเป็นวงกว้างตอนลงมานั่นเอง ขอดู skill X ใหม่สิ อ๋อ เดี๋ยวสิ เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ skill X เนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย เพิ่มโอกาส drop ว้าว ไม่ต้องทำงานกันแล้วครับ ฟาร์มกันอย่างต่อเนื่อง แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยเห็นผลนะ ถึงจะเพิ่มกับไม่เพิ่มเนี่ย <laughs> เอามา เราได้เห็น skill ไปกันเรียบร้อยแล้วมา รูปแบบด่านก็ค่อนข้างกว้างนะ น่าจะเน้น speedrun ได้ยากอยู่ จบเกมได้ช้าด้วย ทางเข้าต่อไปก็จะเป็นโซนๆเอาเปิดได้ อ๋อ โอเค โอเค มาเรียกมาเรียกมา เรียกมา เปิดให้ครบทุกบานก่อน โอ้ แต่ว่ารูปแบบของพวกซอมบี้เนี่ย มันน้อยเหมือนในท่อระบายน้ำเลยครับ ก็คือผมจะเรียกเป็นห้องๆแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนๆไป แต่เรียกเป็นห้องๆแล้วกัน <laughs> แต่ละห้องเนี่ยซอมบี้มันไม่ได้อยู่กันเยอะครับ นั่นก็แสดงว่าห้องมันจะเยอะมากๆ แล้วมันก็ต้องเดินแบบนี้ค่อนข้างไกล ค่อนข้างแย่ ค่อนข้างแย่ เพราะว่ามันจะเล่นนาน เอามา skill ตัว C ไปก่อน กดไปปึ๊บ โจมตีทีเดียวนะ ตอนลงมาก็เท่านั้น แล้วลองฟาดฟันปกติ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะ7 7เนาะ7เดี๋ยวดูอีกที ไม่ได้สังเกตนะฮะตะกี้นี้ฟันไป อยู่ที่ 7 ก็โอเค ไม่ได้แย่ แต่สี skill สวยมากจริงๆ skill X ป่ะปรับปรับปรับอันนี้ก็อุ้ย damage แรงอยู่นะ damage แรงอยู่นะ skill X เนี่ยใช้ได้ใช้ได้ แถมทำ damage ค่อนข้างต่อเนื่องด้วย ขอดู skill Z หน่อยสิ เรียกมาเรียกมา skill Z มันคือไงนะ พุ่งไปด้านหน้าแบบนี้อุ้ยอันนี้ก็แรงฮะ อันนี้ก็แรง เดี๋ยวลองตัวแบบถึกๆหน่อย อ๋อแต่ลืมไป <laughs> buff ของผมมันไอ้นั่นนี่ว่ะโฟกัส แต่ก็ไม่เป็นไร มา ตัวระเบิดนี้ค่อนข้างอึดนะครับ มาทดสอบดูกันหน่อยสิ กดไป ปั๊บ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 อุ้ย skill เดียวยังไม่ตุยนะ แต่ว่าเจ้าตัวพ่นพิษนี่ทีเดียวตุยเลย คือเอาง่ายๆ ตอนนี้มันยังไม่มีอาวุธอะไรที่สามารถใช้ skill เดียวแล้วไอ้เจ้าตัวระเบิดมันตุยได้นะ เท่าที่ลองเท่าที่ลอง ผมก็แนะนำว่าก็เดินผ่านพวกมันไปนั่นแหละ ให้มันระเบิด แต่ถ้าใครอยากจะเก็บเหรียญก็ต้องเคลียร์ประมาณนั้น มา skill ตัว C ปั๊มอุ้ยอันนี้โคตรแรงแรงอยู่ แต่ละ skill นี่แรงใช้ได้นะตะกี้นี้เลือดลดโคตรเยอะเลย โอ้ผมไม่ได้เอา perk เพิ่มเลือดมาดีกว่า <laughs> เอาเพิ่มความเร็วมานะครับ แล้วก็ลด cooldown มา skill ตัว Z ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ดีมากๆ บวกมาบวกมา skill X ป่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยก็เคลื่อนย้ายได้ดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ หมายถึงก็บังคับได้นี่หว่า <laughs> แต่การบังคับเนี่ยมันต้องหันจอนะ ไม่ใช่แบบปุ่มเดินอะไรพวกนี้ เดี๋ยวขออีกทีให้แน่ใจ มากดไป จริงด้วยครับ จริงด้วยเคลื่อนที่ เอ้ย ควบคุมทิศทางได้ ก็โอเค ก็โอเค มาตอนนี้เลเวล1-3 ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเทียบเท่ากับในท่อระบายน้ำไหม หรืออาจจะแบบเดียวกับในโรงเรียนก็ไม่ทราบเหมือนกัน ต้องรอดูครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เจอตัวใหม่เลยที่เป็นซอมบี้อ่ะ อุ้ยพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ตัวกรงเล็บแน่นอน ไหนขอดูหน่อยสิ ขอฟาดฟันฟาดฟันเลือดอึดไหมเนี่ย ไอ้เจ้าหนูออกไป ออกไป ออกไปก่อน <laughs> ไม่ได้เอา perk ปรับเลือดมา ค่อนข้างที่จะเล่นเสี่ยงๆไม่ได้ ไอ้เจ้าตัวนั้นอยู่ไหนเนี่ย ตุยไปแล้ว โธ่ ชีวิต <laughs> ยังไม่ได้ดูความโหดของมันเลย มามารวมกันเข้ามา รวมกันเข้ามา skill Z ทีเดียวไป นี่โอ้แรงแบบ <laughs> แรงมาก ชอบมากๆ อ่ะ ตอนนี้ที่เป็นเลเวล1ก็จะมีแค่ 3 ด้าน ส่วนเป็นเลเวล2นี่ก็ขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นในห้องนะ น่าจะเข้ามาที่ Hunty House ประมาณนั้น แต่กี้นี้เห็นอยู่ด้านนอก เข้าไปในนี้ อุ้ยเจอเจ้าตัวนี้แล้ว มาทำอะไรได้ผมขอดูหน่อย หนูอีกแล้ว หนูอีกแล้ว ออกไป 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 หนู โถ่เอ้ย จะดูเจ้าตัวนั้นหน่อย อยู่ไหนเนี่ย ตุยกันไปหมดอีกแล้ว ชีวิต เออ ช่างมันแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าตัวนั้นมันก็คือตัวใหม่นะ ที่เป็นซอมบี้ มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ เป็นการโจมตีแบบพุ่งแล้วก็เกาะที่ตัวเราด้วยครับ ถ้ามันเกาะที่ตัวเรา อ๋อ ทำให้เดินช้า โอ้ แต่ว่า อ๋อ ตกใจนึกว่าไม่ทำ damage นะ มันทำ damage อยู่ แต่ว่ามันจะเกาะให้เราเคลื่อนที่ช้าลง ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมจะตุย ผมจะตุย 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 ผมจะตุยจะเออ ไปเปลี่ยน perk แป๊บ โอเคมา ผมก็จำไม่ได้นะว่าตะกี้นี้ผมอยู่เลเวล2-2หรือเปล่า แต่มาแล้ว เดี๋ยวในรอบนี้ผมจะลองใช้ ultimate ให้ดูนะ แต่แป๊บหนึ่ง เอาจริงนะทุกคน มันยากขึ้นนะ ยากในที่นี้คือพวกซอมบี้มันตีแรงกันจัง ขนาดเลือดผมตั้ง150อะทุกคน มันยังลงไปแทบหมดอะโอ้โห มันยากจริงนะ <laughs> ไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา buff damage ของไอ้เจ้าพวกซอมบี้หรือเปล่า มันแรงกันจัง เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมต้องรีบเล่นก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ เดี๋ยวจะมีอัปเดตกันแบบบึ้มบรัมซอมบี้ <laughs> เดี๋ยวจะมีอัปเดตมากันหนัก ต้องรีบกันหน่อย โอเค ห้องท้าย มา ultimate ดูยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรใช้แล้ว ก็ คือยังไงเนี่ย <laughs> โอเค ทำ damage แบบโดยรอบนั่นแหละ ก็เหมือนกับ ultimate ทุกอัน ไม่ได้แตกต่างกันมาก อยู่ที่ว่าไหนมันเจ๋งและแจ๋วมากกว่ากันแค่นั้น <laughs> แต่สีสวยจริงครับทุกคน ชอบมาก เอาละเลเวล2-3นะ คืออย่างที่ตัวเกมบอกในตอนที่อ่านรายงานอัปเดต เขาบอกว่าตัวตลกเนี่ยก็จะเป็นบอสนะ ก็คล้ายๆตัวใหญ่นั่นแหละ ซอมบี้ยักษ์ตัวนั้น เดี๋ยวต้องรอดูที่ wave สุดท้าย เอ้ยด่านสุดท้ายดิ ก็น่าจะได้เห็นกันแล้ว คือถ้าอิงจากใน ด่านท่อระบายน้ำเนี่ย อันนี้ก็คือด่านสุดท้ายนะ2-3เนี่ย แต่ถ้าอิงจากในโรงเรียนก็จะเป็น3-1เป็นด่านสุดท้าย ซึ่งอันนี้ก็น่าจะ3-1แหละ ถ้าให้เดา เอามาขึ้น3-1แล้วครับ ก็เข้าไปที่โรงละครนะ ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว จัดไป let's go โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ โอ้โห เยอะจริง เยอะจริงทุกๆคน แล้วดูเลือดผม โอ้โห ลดเร็วมาก <laughs> ลดเร็วมากนะครับ ผมแนะนำเลย เลือดน้อยๆ ไม่น่าได้ เพราะว่ามันต้องเล่นแบบ play safe อยู่เหมือนกันนะ จริงๆ เอาละ เรียบร้อยไหนขอดูหน่อยสิอุ้ยบอสมาแล้ว โอ้ยมาแบบ lag ๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆเกมน่าจะเริ่มมีการอัปเดตเข้ามา โอ้บอสเหมือนจะมี skill ด้วยนะ ultimate ไปเลยละกัน เขานั่งดีนะ รูปแบบการสู้เนี่ยมันจะได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะ ไม่ใช่แบบเดินเข้ามาแบบดุ่มๆเดินเข้ามา โอ้แถมว่าเลือดหนักด้วยนะครับ เลือดบอสเนี่ย โอ้ย เอามาเอา ultimate อันนี้มา dagger ดูซิว่าจะ ก็ไม่ได้รุนแรงหรอกนะ อาวุธที่ผมเอามานี่ไม่ได้รุนแรงเลย <laughs> ที่เป็น ultimate เนี่ยแต่เอาจริงผมชอบกรรไกรมากที่เป็น skill Z cooldown เร็วจัดๆแล้วก็เรียบร้อยครับ ก็ได้นู่นนี่นั่นมา ค่อนข้างเยอะนะ เรียบร้อยจบยังเนี่ย จบแล้วครับ อ๋อ ไม่มีเวลาขั้นฮะ ในด่านนี้ ก็คือจบทุกตัวก็ผ่านเลย แค่ขอให้จบทุกตัวก็พอ หมายถึงกำจัดซอมบี้ทุกตัวนะ ส่วนเงินนี่ก็เท่ากันเหมือนกับด่านอื่นๆนั่นแหละแหม่แต่เอาจริงนะทุกคน เวลาจะออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็ต้องโผล่ไอ้เจ้าเนี้ย What's new อยู่ตลอด คือถ้าแก้ให้มันปิดไปได้เลยนี่ก็ดีนะ <laughs> เวลาออกเข้าใหม่เนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องขึ้น ตะกี้นี้เหมือนจะมีบอลลูนด้วยนะ นี่ไงบอลลูน มีอันไหนต้องใช้อะ นั่นสิ ผมจำได้ว่ามันไม่เคยมีนะ บอลลูน อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่ใช้ อันนี้ก็ไม่ และอันไหนใช้ล่ะเนี่ย <laughs> จริงนะ ไม่มีอันไหนใช้เลยนี่หว่า อาจจะยังไม่มีมาที่เป็นไอเทม craft รองรับ อ่ะช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าที่มันอันใหม่ๆก็จะเป็นอันนี้นะ เป็นเหรียญเก่าที่ต้องใช้เยอะมากๆ ถ้าจะต้องทำการ craft แล้วก็นอกนั้นก็เหมือนเดิมที่ได้มา เอาเป็นว่าฟาร์มกันหนักครับ <laughs> รอบนี้ฟาร์มกันหนัก โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ด่านใหม่นี่ถือว่ายากขึ้นมากๆ ขนาดเลือด150มันยังตีโคตรแรงเลย เลือด 80-90 นี่ไม่น่าจะไหวนะตะกี้นี้ผมก็เล่นในโหมด Nightmare ด้วยแหละ แล้วด่านมันก็ใหญ่มากๆนะครับ ก็เตรียมตัวกันให้ดีๆแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวไว้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมค่อยมาเจาะลึกอีกทีแล้วกัน แต่สำหรับคลิปนี้นั้นไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ แต่แป๊บหนึ่งฮะ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม